สถานีวิทยุ มก.เจียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเจียงใหม่ ขอเจิญฮับฟัง PODCAST พมจ.เจียงใหม่ ใส่ใจ๋ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ปบกับความฮู้ ข่าวสาร ความบันเทิง เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงวัยอย่างมีคุณค่า
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทาง เครือข่ายโรงเรียนผู้สูงอายุจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีความยินดีที่จะมานำเสนอ การจัดตั้งโรงเรียนโดยบ่ต้องใช้งบประมาณ หรือว่าการใช้สตังค์ในการที่จะดำเนินการ จัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ ซึ่ง หมู่เฮา ก็ มีความต้องการที่อยากจะตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ แต่ว่าบ่มีสตังค์อย่างนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้ มาเล่าให้หมู่เฮาฟังว่ามันมีขั้นตอนง่ายๆ ตามภาษาพื้นบ้านของเฮาว่า เฮาเองนั้นสามารถจะตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุได้ โดยบ่ต้องมีสตังค์นะครับ การตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุนั้น ปกติแล้วอันบ้านเฮาก็จะมีชมรมเกิดจาก การมีชมรมกันอยู่แล้วนะครับ ที่เฮาปากันมา พบปะกัน ในส่วนของชมรมผู้สูงอายุ ในหมู่บ้านตำบล หรือว่าอำเภอนะครับ อัน ก็อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ว่าการจะตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุนั้นอาจจะเริ่มต้นง่ายๆครับ เหมือนกับที่ผมอู้มาแล้วว่าเฮาก็ปกติเฮาก็รวมตัวกันอยู่แล้วนะครับ ว่าเฮาได้ทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ วันนี้ผมจะมาบอกแนวทางง่ายๆ ที่หื้อหมู่เฮาได้สามารถจะก่อตั้งสร้างตั๋วหื้อเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุได้อย่างไรนะครับ ครับก่อนอื่นเราต้องมองถึงในเรื่องของ อันสถานที่เนาะ สถานที่อัน ที่มีอยู่แล้วในชุมชนของเรา เป็นต้นว่า โรงเรียนผู้สูงอายุนั้นใช้สถานที่อาจจะเป็นที่สาธารณะ ที่บ่มีค่าใช้จ่าย เช่นศาลาวัดนะครับ ห้องประชุมหมู่บ้าน ศูนย์สาธารณสุข หรือว่าอันอาคารเรียนเก่าๆ บางที่อาจจะต้องใช้อันบ้านของ แกนนำหรือว่าสมาชิกที่มีความพร้อม เป็นการจัดกิจกรรมชั่วคราวไปก่อนนะครับ อันนี้เป๋นเรื่องของสถานที่นะฮะ ทีนี้ว่าแล้วจะเอาครูตี้ไหนนะครับ ก็วิทยากรของเฮาในส่วนของก๋านตี้ อันนี้เฮาก็ใจ๊จิตอาสานะครับ วิทยากรจิตอาสา คือใจ๊ความรู้ความสามารถจากผู้สูงอายุกั๋นเองนะครับ ในชุมชน ตี้ยินดีที่จะถ่ายทอดทักษะ และก๋านงานหัตถกรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือว่าก๋านดูแลสุขภาพเหล่านี้นะครับ ด้วยก๋านประสานงานของหน่วยงานภาครัฐตี้อยู่ใก้ๆ นะครับ เช่น รพสต. กศน. หรือว่าความร่วมมือจากก๋านอบรมหื้อเฮาฟรีอย่างนี้นะครับ โดยอาศัยบุคลากร เช่น ครูเกษียณ แพทย์ประจำตำบล หรือว่าพระสงฆ์นะครับ หรือว่าตำรวจนะครับ ก็สามารถเข้ามาเป๋นวิทยากรของเฮาได้โดยบ่มีค่าตอบแทนนะครับ อันตี้สามก็เป๋นวัสดุอุปกรณ์ตี้เฮามีอยู่ในพื้นที่ง่ายๆ เช่น กระดาษดำ หรือว่ากระดาษรีไซเคิล หรืออุปกรณ์ตี้เฮาแป๋งขึ้นมาได้โดยศาลาบ้านเฮาเนี่ยนะครับ ตี้ก็สามารถตี้จะมาใจ๊วัสดุอุปกรณ์ในส่วนของนี้โดยตี้บ่ต้องไปซื้อหามานะครับ เฮาก็หาวัสดุในพื้นที่นะครับ อันตี้สี่ก็คือในเรื่องของก๋านตี้จัดก๋านเรียนก๋านสอนแบบง่ายๆ นะครับ โดยตี้หมู่เฮามาจ้วยกั๋นออกแบบเองนะครับ ว่าเฮาจะเฮียนอะหยังนะครับ ก๋านเฮียนก๋านออกแบบนี้เฮาก็จะออกแบบต๋ามความต้องก๋านของอันสมาชิกเนาะครับ ว่าเฮาจะเฮียนอะหยัง เช่น ในเรื่องของก๋านทำจักสาน ก๋านทำบายศรี หรือก๋านทำกายบำบัด หรือว่าสอนในเรื่องของก๋านใจ๊สมาร์ทโฟน ซึ่งบ่าเดี่ยวนี้ก็เรื่องของเทคโนโลยีก็ก้าวไปไก๋เนาะครับ เฮาก็จะไปเฮียนสอนกั๋นเรื่องก๋านใจ๊สมาร์ทโฟนแบบง่ายๆ นะครับ อันนี้ก็จะสามารถที่จะทำได้นะครับ อันนี้ก็เป๋น เฮาก็จัดตารางสอนแบบบ่ต้องไปถี่นักนะครับ อาทิตย์ละเตื้อ เพื่อจะพบปะกั๋นในก๋านตี้จะอู้จ๋ากั๋นนะครับ อันตี้ห้าก็คือก๋านสร้างเครือข่าย ก๋านสร้างเครือข่ายนี่ก็เป๋นเรื่องสำคัญในก๋านตี้จะเฮาอาจจะทำอันกิจกรรมนะครับ ถ้าหากว่าเฮามีเครือข่าย เช่น เครือข่าย อสม. เครือข่าย รพสต. เครือข่าย อปท. เหล่านี้นะครับ เฮาต้องสร้างเครือข่ายไว้เพื่อจะได้ มีก๋านซัพพอร์ตกั๋นภายในเครือข่ายนะครับ ในโอกาสหน้าเนี่ยครับ ในเรื่องของก๋านทำเครือข่ายเนี่ย ก็จะมีหลายๆ หน่วยงานตี้เข้ามาเป๋นเครือข่ายเฮา โดยตี้บ่ต้องไปใจ๊สตางค์นะครับ เหล่านี้เป๋นต้นเพื่อจะขยายแล้วก็หื้อก๋านสนับสนุนนะครับ อันตี้หกก็คือก๋านใจ๊วิธีก๋านแลกเปลี่ยนเนาะ ก๋านแลกเปลี่ยนในระบบก๋านแลกเปลี่ยนแรงงาน หรือว่าหื้อความฮู้นะครับ เช่น ถ้าจะสูงขึ้นไปนิดก็ใจ๊ เปิ้นฮ้องว่าหยัง ธนาคารเวลาเนาะครับ บ้านเฮาก็คือก๋านเอามือกั๋นนะเนาะฮะ แต่ว่าอู้มันสวยงามหน่อยๆ แต่ว่ามันมีก๋านจัดระบบขึ้นมาก็คือธนาคารเวลา มีก๋านเชิญชวนลูกหลานในชุมชนเข้ามาจ้วยสอนเทคโนโลยีในพื้นฐาน หรือว่าเป๋นก๋านอันตอบแทนตี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมหื้อกับป้อแม่เปิ้นอย่างเอี้ยนะครับ มาเฮามาสอนป้อสอนแม่อย่างเงี้ย อันนี้จะเป๋นก๋านแลกเปลี่ยนแรงงานในส่วนของก๋านตี้เฮาจะดำเนินก๋านในอันกิจก๋านในส่วนของก๋านขับเคลื่อนงานโรงเรียนผู้สูงอายุโดยตี้บ่มีงบประมาณนะครับ อันตี้เจ็ดนี่ก็จะเป๋นในเรื่องของก๋านตี้เฮาจะเยียะจาใดหื้อมันมีค่าใช้จ่ายน้อยตี้สุดนะครับ หรือว่าจะลดค่าใช้จ่าย เช่น เฮาบ่มีรถรับส่งเนาะ เฮาก็มาตวยกั๋นนี่นะครับ บ้านนี้บ้านนี้ก็ขอแรงงานจาก สท. พ่อง อสม. พ่องเนาะ หรือว่าหมู่เดียวกั๋นตี้จะไปตางเดียวกั๋นก็โดยสารมาตวยกั๋นอย่างอี้นะครับ โดยตี้บ่ต้องไปอันจ้างรถจ้างลาหื้อมาส่งอย่างอี้เป๋นต้นนะครับ เรื่องข้าวป๋าอาหารนั้น ปกติเฮาเมื่ออันเวลาประชุมผู้สูงอายุเฮามักจะห่อข้าวมากิ๋นกั๋นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เฮาก็เมื่อเฮามาอยู่ตวยกั๋นเมินๆ อย่างเงี้ยนะครับ ต่างคนต่างทำกับข้าวกับป๋ามา เถิงเวลาก็มานั่งกิ๋นตวยกั๋นนะครับ มันก็สนุกสนาน แล้วก็หื้อได้บรรยากาศแหมบรรยากาศนึ่ง ซึ่งเป๋นบรรยากาศตี้หาได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ย การลดค่าใช้จ่ายก็เป๋นเรื่องตี้มีความจ๋ำเป๋นเป๋นอย่างยิ่ง ก็จะได้เล่าถึงในสิ่งที่ควรระวังนะครับ ก๋านทำโรงเรียนผู้สูงอายุ อันเฮาเองเฮาก็จะต้องมีก๋านขยายงานและหื้อก๋านมีส่วนร่วมในก๋านดำเนินงานเนาะ บ่ดีเอาไปก๋องไว้กับคนใดคนนึ่งนะ หื้อตั้งคณะกรรมการแบบมีส่วนร่วมง่ายๆ ครับ บ่ต้องไป โอ้ อย่างนัก ใผมีอย่าง เพื่อว่าก๋านทำงานเนี่ย ตังไปตังหน้า ถ้ามันมีความอันเจริญก้าวหน้าเข้าไป ตี้เฮาสามารถตี้จะขยับขยายในอันกิจกรรมอะหยังเฮาต่อไปเนี่ย เฮาก็จะได้วางตั๋วคนในก๋านจัดก๋านบริหารเนี่ย หื้อมันสอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ของเฮานะครับ ผมอยากจะยกตั๋วอย่างโรงเรียนผู้สูงอายุตี้เปิ้นบ่ใจ๊สตางค์เลย แต่ว่าดำเนินก๋านเป๋นตี้สำเร็จและเป๋นโรงเรียนตั๋วอย่างของจังหวัดเจียงใหม่เลยนะครับ ต๋อนนี้ตี้ดำเนินก๋านอยู่แล้วตี้แม่ข่า โรงเรียนตี้แม่ข่านี่นะครับ เป๋นโรงเรียนตี้เริ่มต้นโดยบ่มีสตางค์สักบาทนะครับ ต๋อนนี้มีนักเรียนเถิงเกือบ 200 คน แต่ว่าอยู่ตวยกั๋นแบบบ่ต้องไปอัน วิธีก๋านจัดก๋าน เปิ้นก็จัดก๋านแบบดั้งเดิมเหมือนกับตี้ผมเอามาเล่าหื้อฟังเนี่ยครับ มาตวยกั๋นนะครับ อันห่อข้าวมากิ๋นตวยกั๋น แล้วก็มีทุกอาทิตย์นะฮะ วันพุธ วันอัน อย่างบ่าเดี่ยวนี้ก็ทำกิจกรรมร่วมกั๋นนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็เจริญขึ้นมานะครับ มีเงินฝาก มีก๋านออม มีก๋านทำสวนครัว มีหน่วยงานต่างๆ เข้าไปดูงานมากมาย แทนที่จะอันสมาชิกจะอันจ้วยกั๋นออกสตางค์ แต่ปรากฏว่าต๋อนนี้ทางโรงเรียนผู้สูงอายุตี้ตำบลแม่ข่านั้น มีเงินสะสม มีเงินออม สมาชิกมีสตางค์ สามารถไปแอ่วตี้ไหนได้ เริ่มต้นจากก๋านตี้บ่มีสตางค์สักบาท เริ่มต้นจากในวัดครับ โดยมีอันท่านอาจารย์พระครูเป๋นเก๊าหื้อตั้งแต่ต้น และมาเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ยังอยู่ตวยกั๋น เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็เป๋นแนวทางอยู่สองสามอย่างตี้ผมเอามาเล่าหื้อฟังเนี่ยครับ ในโอกาสต่อไปถ้ามีเวลาแหมผมอันก็จะมาเล่าเป๋นขั้นเป๋นต๋อน แต่ละขั้นแต่ละต๋อนเนี่ย เจาะลงลึกไปแหมน้อยนึ่งนะครับ วันนี้ก็อัน ทางรายการก็จะขอสรุปดังต้นดังตี้อู้มาแล้วก็คือว่า นึ่ง ก๋านจัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ อันโดยบ่มีสตางค์เนี่ย เฮามองเถิงศักยภาพในชุมชนเฮาก่อนว่าสถานที่ชุมชนเฮามีอยู่แล้ว เอาใจ๊สถานที่เฮานี่มีอยู่แล้ว เอาใจ๊อาศัยวิทยากรจิตอาสาในหมู่บ้านของเฮานะครับ วัสดุอุปกรณ์ทั้งหลายแลก็เอาในของในหมู่บ้านแล้วก็ใจ๊กั๋นเอง รายรับจากของบริจาค จัดก๋านเรียนก๋านสอนแบบง่ายๆ โดยที่ทุกคนมีส่วนร่วมและกึ๊ดกำอันแบบเรียนขึ้นมานะครับ แล้วก็ก๋านสร้างเครือข่าย หื้อก๋านสนับสนุน โดยตี้บ่ต้องไปใจ๊สตางค์นะครับ ก๋านใช้ระบบก๋านแลกเปลี่ยนแรงงานนะ เพื่อจะหื้อความฮู้ และก็ลดค่าใช้จ่ายตี้จ๋ำเป๋นออกไปนะ สิ่งสุดท้ายก็คือในส่วนของก๋านทุกคนมีส่วนร่วมในก๋านบริหารจัดก๋าน เพื่อความยั่งยืนขององค์กรในอนาคตนะครับ อันโดยระยะเวลาอันสั้นๆ เหล่านี้นะครับ ก็เป๋นไทม์ไลน์หรือว่าในก๋านตี้จัดก๋านโรงเรียนผู้สูงอายุแบบบ่มีสตางค์เลยเนี่ย บ่ใจ๊สตางค์เลยเนี่ย ก็เป๋นเทคนิคตี้บ้านหมู่เฮา หรือว่าผู้นำชุมชนทั้งหลายแลนี่ก็สามารถใจ๊ได้ เอามาใจ๊ตวยกั๋นนะครับ ครับ ในวันนี้ผมสุรเชษฐ์ บุญเทพนะครับ เป๋นประธานเครือข่ายโรงเรียนผู้สูงอายุจังหวัดเจียงใหม่ มีโอกาสตังหน้าก็จะได้มาเล่าอันรายละเอียดตี้ลึกลงไปในก๋านจัดทำโรงเรียนผู้สูงอายุโดยตี้บ่ได้ใจ๊สตางค์นะครับ วันนี้ด้วยเวลาตี้พอสมควรตี้เปิ้นตั้งรายก๋านจัดไว้หื้อ ขอโอกาสนี้ ขอบพระคุณและอันสวัสดีครับ